สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษในเดือนมกราคมค่ะ วันนี้ Dao Sky จะมาทำนายดวงให้กับชาวราศีเมษทุกท่านสำหรับเดือนมกราคมปีหกหกนะคะว่า อ่าดวงของแต่ละท่านจะเป็นเช่นไรจะเป็นไปในทางทิศทางใดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ดาวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่กำลังจะบางคนก็ทำงาน แล้วมีปัญหาก็อยากให้กำลังใจที่จะให้สู้ต่อไปนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังหางานใหม่ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โอเคค่ะ ดาวขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่กับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ส่วนท่านไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วแล้วอยากจะถามมากกว่าการได้ฟังได้เห็นคลิปนี้ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปมาได้นะคะ Dao Sky นะคะ อ่าจะทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาถามได้ว่าทุกๆทุกๆเรื่องหนึ่งคำถามนะคะ เพียงหนึ่งคำถามค่ะ ที่คุณอยากจะถามจริงๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มทำนายกันเลยค่ะราศีเมษ โอ้ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ราศีเมษ ว้าว เดือนมกราว้าว โอ้ย ว้าวว้าว ที่ว้าวนั่นคือรู้สึกดีนะคะ <laughs> ตื่นเต้นแทนชาวราศีเมษ โอเคค่ะ อ่าสำหรับเดือนมกราคมชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเป็นมีความสุขในกับกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความอิสระในเรื่องของการความคิดความอ่านการ อ่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็รู้สึกมีความสุข อาจจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่ที่คุณอยากจะไปนะคะ ราศีราศีเมษนะคะ ได้อ่าพักผ่อน ชิลๆกับชีวิตในเรื่องของอ่าในเดือนมกราคมนี้นะคะ อ่าในส่วนของการเงิน อ่า ตัวคุณเองช่วงราศีเมษอะในช่วงเดือนมกราคมนะคุณค่อนข้างจะสู้ สู้กับ สู้ในเรื่องของการเงินอะคุณค่อนข้างจะเหมือนรอ เหมือนเหมือน เหมือนรอคอยอะมันรอคอยเงินเหมือนเงินจากใครหรือเปล่า นะคะ ช่วงเดือนมกราคมนะ รอคอยความช่วยเหลือ หรือรอคอยอ่าเงินก้อนก้อนใดก้อนหนึ่งที่คุณอ่า อยากจะได้นะคะ ช่วงนี้คุณก็รู้สึก แต่รู้สึก ท้อท้อแต่ก็ยังสู้ ในเรื่องของการเงินนะคะ อ่าในเรื่องของ สังคมรอบข้าง ช่วงนี้คุณ เพื่อนเพื่อนคุณก็รู้สึก รักคุณดีนะคะ แล้วก็ให้ความ อ่าช่วยเหลือให้ความ อ่า เหมือน ให้ความช่วยเหลือคุณและให้ความแนะคำแนะนำ กับคุณนะคะ เพราะว่าคนเหล่านั้นนะค่อนข้างจะ รักคุณแล้วก็สงสารคุณแล้วดูอยากจะ ให้ให้คำแนะนำแล้วก็อยู่ข้างๆคุณนะคะ อ่า การทำงานของคุณช่วงนี้จะ เป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าตัวคุณเอง ก็จะได้รับความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ ความช่วยเหลือจากอ่าเพื่อนเพื่อนๆในองค์กรเดียวกับคุณนะคะ แล้วก็ แต่ตัวคุณก็ค่อนข้างจะดูแบบ เหมือน อ่า save ตัวเองอยู่เหมือนกัน มีมีบางจุดที่คุณ รู้สึก อ่าเหมือนสร้างกำแพงให้กับตัวเอง แต่ทั้งที่ว่าคนรอบข้างเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการทำงาน แต่โดยภาพรวมๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี อ่า ในส่วนของ อ่า ความรู้สึกจริงๆที่คุณอยากจะได้ หรือความรู้สึกเรื่องของคุณอะ บางครั้งคุณก็เหมือนไม่ได้พอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ ณ ปัจจุบันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัย หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อ่า บ้านรถหรือสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณเหมือนไม่ได้ มัน คุณมีทุกอย่างครบทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีแล้วคุณรู้สึกเหมือนแบบ อยู่ภายใต้ในจิต ในใจของคุณลึกๆอ่ะ มันรู้สึก เอ่ออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นในเรื่องที่ไม่สมหวังนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความรัก ที่ ที่ผิดหวังมาก่อนที่เคยโดน ในเรื่องของ การหักหลัง อาจจะเป็นเรื่องของการหักหลังในเรื่องของ สินทรัพย์ ที่อยู่อาศัยการซื้อการขายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ของตัวคุณเอง อาจจะมาจากคนรอบข้างของคุณคนที่สนิทกับคุณนะคะทำให้คุณรู้สึก ผิดหวังเสียใจนะคะ มันอยู่ภายใต้จิต จิตใจของคุณลึกๆอะที่มันรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แต่ในเรื่องของความรักอะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง คนที่โสดนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ นะคะ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่ได้อึดอัดอะไรคนคนนี้เขาจะเข้ามาแต่ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ชีวิตคู่ตอนนี้ค่อนข้างจะราบรื่นนะคะมีความสุขและมีความแฮปปี้แล้วอาจจะ ได้ไป เดินทางร่วมกันไปที่ไหนสักที่นะคะ ไปท่องเที่ยว ราศีธนูก็อาจจะเป็นประมาณนี้อาจจะได้เดินทางไปเที่ยวกัน ช่วงเดือนมกราคมบ่อยขึ้นนะคะอาจจะได้ อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นในช่วงเดือนมกราคม โอเคค่ะ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ชาวราศีธนูนะคะอันไหนที่ไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะส่วน ท่านไหนที่ อยากจะถามมากกว่าสิ่งที่ Dao Sky ได้บอกไปก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้มาถามได้นะทุกๆคำถามได้หนึ่งคำถามคนท่านละหนึ่งคำถามนะคะ งานเงินความรักนะคะโอเควันนี้ขอลาก่อน เดือนกุมภาพันธ์มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย